จัดด่วน ห้า วิธีเพิ่มความเซ็กซี่ที่จะทำให้หนุ่มๆต้องหลงใหลผู้หญิงหลายคนอยากมีลุคที่เซ็กซี่เพื่อให้หนุ่มๆประทับใจแต่เพียงแค่การแต่งตัวแต่งหน้าก็ยังไม่สามารถมัดใจชายหนุ่มได้ คุณลองสำรวจตัวเองดูเสียก่อนว่าได้มีหนึ่งในห้าข้อนี้หรือไม่เพราะทั้งห้าวิธีนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณดูเซ็กซี่โดยที่ไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งใดๆเลยทีเดียว หนึ่ง ทำตัวให้สนุกสนานเฮฮา หลายคนคงแปลกใจลุคเซ็กซี่แต่ให้ทำตัวเฮฮามันจะเข้ากันได้หรือ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะการที่ทำตัวสนุกเฮฮานั้นให้เราทำด้วยความเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องประดิษฐ์ให้มากมายหรือเอะอะขำเอะอะขำนะคะ เพราะจะทำให้คนที่มองเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่นิสัยเราจริงๆ แต่หากคุณเป็นคนที่มีอคติในมุมมองก็ควรปรับเปลี่ยนสักนิดมีความสุขกับรอบข้างสักหน่อยก็จะทำให้คุณดูดีและเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลย สอง หัดเป็นคนที่กล้าหาญกล้าหาญในที่นี้หมายถึงการเต็มใจที่จะเผชิญกับอุปสรรคและความน่ากลัวในสถานการณ์ต่างๆอย่างไม่ย่อท้อสิ่งนี้จะทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านั่นเองและดูเซ็กซี่ในสายตาหนุ่มๆไม่น้อยเลยละ สาม ใส่รองเท้าส้นสูงผลของการวิจัยให้เหตุผลว่าหนุ่มๆมักจะช่วยหยิบของและวิ่งตามไปคืนให้กับสาวที่ใส่ส้นสูงมากกว่าสาวที่ใส่รองเท้าแบบอื่น ซึ่งหมายความว่าการสวมรองเท้าส้นสูงก็เป็นการช่วยเสริมบุคลิกที่ดีให้กับคุณจนใครก็สะดุดตานั่นเอง สี่ชอบใครก็บอกเขาไปการเดินหน้าเขาไปบอกคนที่คุณชอบตรงๆว่าคุณอยากมีการสานสัมพันธ์กับเขา คุยกับเขาไปเลยว่ามีความรู้สึกเหมือนกันหรือไม่ เพราะผู้ชายบางคนลุกเป็นหนุ่มแบดบอยแต่ก็ขี้ป๊อดเกินกว่าจะเข้าไปสานสัมพันธ์กับใคร และบางครั้งผู้ชายเองก็ชอบที่ให้ฝ่ายหญิงเดินเข้าหาเช่นกัน ห้า คบกันแล้วความลับบางอย่างก็ต้องแชร์กันบางครั้งคู่รักของคุณก็เป็นคนที่มีความวิเศษในตัวเอง ความลับบางอย่างที่คุณมองว่าเป็นเรื่องที่น่าอายและไม่อาจเปิดเผยกับใครได้ยินดีที่จะให้ความลับนั้นตายไปพร้อมๆ กับคุณแต่เมื่อคบกันไปสักพักเขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยจนสามารถทำให้คุณแลกเปลี่ยนความลับกับเขาได้ สิ่งนี้จะทำให้แฟนของคุณมองคุณเปลี่ยนไปและมันเป็นความรู้สึกว่าคุณช่างดูเซ็กซี่เสียเหลือเกิน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวการที่ช่วยให้คุณนั้นดูเซ็กซี่มากขึ้น ซึ่งความเซ็กซี่นี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจของตัวคุณนั่นเองค่ะ